ครับ อ่อนให้บ้างนะ อ่อนนะใครเป็นคนพิมพ์นะ เมืองทิพย์ อิงผีด เมืองทิพย์อ๋อเมืองทิพย์โอเคมีการอิงผีด เจอ FC อีกแล้ววะ เจอแต่คนดูอ่ะ เราก็ฆ่าไม่ลงสิ ขอฟันสักทีหนึ่งได้ไหม แล้วจะไม่ขออะไรอีกเลย ขอฟันสักทีหนึ่งแล้วจะไม่ขออะไรอีกเลย ฟันทีเดียวหมายถึงฟัน หลังอะไรเงี้ย นะอย่าคิดมากนะ <laughs> แบบนี้เจอคนดูฟันไม่ลงครับ
อายปภาธนาภกสัจจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวากา คันธัง
เอา
วิ่งยาวเกินเปลี่ยนเป้าหมายครับ เปลี่ยนเป้าหมายครับมะนาวหมดแล้ว มะนาวหมดแล้วหนึ่งที เออ ไป ตามอยู่ตามอยู่มายืนมองอะไร ขอฟันหน่อยขอฟันหน่อย ขอฟันหน่อย อย่า อย่า อย่าอย่า สองจุดแล้วส่วนสองจุดแล้ว เฮ้ย สองจุดแล้วตรงนี้ ได้เลยตรงนี้ เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อย <laughs> สวัสดีตั้ง 8,290,550 คนด้วยนะ
พุทธยามะ
สวัสดีขอโทษทีเมืองทิพย์ ขอโทษ ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษได้ไหมล่ะ พี่ขอโทษได้ไหมล่ะ พี่ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะโอ้โห ไม่รักแล้ว <laughs> ไม่รักแล้วพี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่ไม่รู้ว่าคือน้องพี่คิดว่าคนอื่นไง จริงๆพี่ฟันไม่ลงเลย
สัพพยคาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะกตาวุธังอลาวกสัตุสาวุธังยามานัสสะนายานาวุธังอิเมติสวาสัพพยคาปลายันตินะโมพุทธายะมปาตนะปะกสัจจะสัพเพตวาปิสาเจวะอล
ว่าไงจ๊ะ พี่ขอโทษ เขาไม่รักผมแล้วว่ะ หมดใจแล้วดิ เดี๋ยวพี่ปล่อยก็ได้อะตานี้เดี๋ยวพี่อ่อนให้ก็ได้ อ่อนให้ก็ได้
เกลียดผีเว้ย
พี่ออนให้ก็ได้ ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ พี่ขอโทษโถ่เอ้ย มีมาแล้วตรงเนี้ย วิ่งออกขวาแน่นอนครับ ไปแล้ววิ่งยาวๆแล้ว วิ่งยาวๆแล้วไปนู่นแล้ว ตรงนี้ปล่อยให้คนสวดไปครับ เอ้าน้องเมืองทิพย์คือใส่ปีกใช่ไหมน้องเมืองทิพย์อะ ทำไมผมตีเขาไม่โดนเลยวะ ผมตีเขาไม่โดนเลย ผมตีเขาไม่โดนเลย ผมตีเขาไม่โดนเลยวะคนเนี้ย เออ โดนสักที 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 โดนอีกแล้ว คนนี้จุกเก่งนะเนี่ย แวะนายามซะหน่อย แวะนายามสักหน่อย เอาน้ำให้เพื่อนเหรอ เอาน้ำให้เพื่อนเหรอ เรียบร้อย น้องเมืองทิพย์ ตายคนละทีแล้วกัน เอ้ยคนนี้น้องเมืองทิพย์นี่หว่า น้องเมืองทิพย์นี่หว่า ว่าไงจ๊ะน้องเมืองทิพย์ พี่ให้เล่นต่อพี่ให้เล่นต่อ พี่ให้เล่นต่อเอาพี่ออฟพี่ออฟรอบนี้พี่ออฟ พี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟ เน้นแต้มนะครับไม่เน้นค่านะฮะ เน้นแต้มนะครับไม่เน้นค่าไป เน้นแต้มนะไม่เน้นค่า เรียบร้อย เรียบร้อย
โจรไม่เจอเจอแต่ผี
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ เดินดักเดินดักเดินดัก เฮ้ยจุดว่ะ จุดว่ะ นี่ปล่อยแล้วนะ นี่คือเล่นไม่เอาจริงเลยนะ เล่นไม่ได้เอาจริงเลยนะ เล่นแบบชิวๆเลย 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 ผมว่าเขามาฆ่าผมแน่ เดินชนเดินชนอย่างเดียวเดินชนอย่างเดียว เดินชนอย่างเดียว เดินชนอย่างเดียวจังหวะนี้ ไม่กลัวแดงสิ้น เดินชนอย่างเดียว ว่าไงน้องมึงทิพย์จะฆ่าพี่เหรอ ทิพย์ปล่อยแล้วเนี่ยโถ่เอ้ย พี่ปล่อยแล้วเนี่ย ไม่ออกกันหรอ ไม่ออกกันหรอไม่ออกกันหรอ ยังไงนะยาม ไปเนี่ยประตูเนี่ยออกไปดิเนี่ยประตูเนี่ยออกไป โอ้ไม่มีใครออกประตูเลย นี่เราปล่อยแบบสุดๆแล้วนะ ปล่อยแบบปล่อยสุดๆเลยนะ ปล่อยแบบสุดๆเลย เนี่ยประตูเนี่ยไปดิไปกันดิ โถ่เอ้ยไม่ไปกันอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไปกันหรอไม่ไปกันหรอ ไม่ไปกันหรอแตกนะ แตกนะแตกนะไม่ไปกันก็แตกนะ ไม่ไปกันก็แตกนะนี่ปล่อยสุดๆแล้วนะปล่อยสุดๆแล้วนะ นี่คือปล่อยแล้วนะ นี่คือปล่อยแล้วนะ นี่คือปล่อยแล้วนะนี่คือปล่อยแล้วนะจะไปกันหรือเปล่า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  จะไปกันหรือเปล่ายังไง ยังไงจะไปกันหรือเปล่า จะไปกันหรือเปล่ายังไง ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว อุ้ย เอ้ย ไปกันหรือเปล่าไปกันหรือเปล่าไปดิรีบไปเลย เอ้ยรีบไปเลยขอแต้มอีกทีนึง ขอแต้มอีกทีนึงอยู่ไหนกันหมด นี่คือปล่อยแล้วนะ ไม่ไปหรอปล่อยแล้วนะไม่ไปหรอ ปล่อยแล้วนะไม่ไปหรอ เรื่องไงนะยาม ยามจะเอาใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีสายสิญจน์ทุกคนตรงนี้ไม่มีสายสิญจน์ยังไม่ได้พัง ไม่ไปกันอีกหรอ อยากตายกันหรอ นู่นแล้วไปนู่นแล้วคนนึง อุ้ย มีสายสิญจน์นะตรงเนี้ย เรียบร้อย <laughs> เสียบนะเสียบนะ เอ้ยเสียบนะ เฮ้ยเสียบนะเสียบนะ เอ้ยโดน <laughs> ยังไง ยังไง <laughs> ไม่ออกก็ตายนะบอกเลยไม่ออกก็ตายนะนี่คือปล่อยสุดๆแล้วนะ นี่คือปล่อยสุดๆแล้วนะ นี่คือปล่อยสุดๆแล้วนะ ปล่อยสุดแล้วนะ